มาจอบลูกพี่น้อง โอ้ยน้ำก็ได้ ขึ้นมาแล้วหมู สอบเงินสอบทอง น่านเห็นว่าพี่น้อง ฮู้กะแท้ใดเขาได้ยินเสียงแม่เลย สอบเงินสอบทอง อิ่มบ่ สอบเงินสอบทอง เบิดในกลุ่ม กลุ่มงัวยายรุ่นนี่พี่น้อง กลุ่มงัวยายรุ่น กลุ่มงัวยายรุ่น แล้วก็กับ ของยายมา ก็กับในเฮือนนี่นำพี่น้อง เสียไฟพี่น้องเสียไฟชื่อเพิ่นกะ บ่ได้ออกมาดอก งัวเพิ่น ล่ามเสือกยาวแท้ๆเฮ้ยเฮ้ยบอกเลยเว้ย เส้นนี้บ่ได้เสียบ ต่อของยายแหละมาพี่ลูกมาพี่ สิไปไสพากันลงไปหากินหญ้าอยู่กลางทุ่งบุญ ฮะ ฮะ สิบ่ดมหยัง คิดฮอดบ่ หึ คิดฮอดแม่บ่ หึ คิดฮอดอยู่ คิดฮอดบ่คิดฮอด ไปบ่ขึ้นมาลูกค่ำจะขึ้นมา ค่ำจะขึ้นมาได้ยินอยู่ ค่ำจะขึ้นมา พากันไปหาเล็มหญ้าอยู่ทุ่งไปไป ค่ำจะมาเด้อ หืม อย่ามาซนอย่ามาซน ค่ำจะมา ไปกลับลงอีกไป กลับลงทงปุ๊ไป อยากกินน้ำก็ให้กินแท้แจให้หน้านี่ โอ้ยเออ ไปไปไป พุ่นพุ่นลงทงพุ่น แดด เฮ้ยมีแฮงเด้ นี่เด้ไฟก็เสียบนี่พี่น้อง เสียบเสียงดังติดตับติดตับอยู่ เส้นนี้อยู่ฝั่งพูนอ้อมธง แต่ด้านทางนี้ต่อของนางแหล่ ออกพูลูก พู ออก พากันออกไป ไป นี่จะมาพากันย่านกันระแวง <laughs> กันระแวงลวดอยู่ เมื่อวานนางจับ ไฟช็อตนางพี่น้องเอ้ย แต่เขาเปิดบ่เห็นโอ้ยแม่มึงเอ้ย จับออกตะกี้ผัดบ่ช็อต มาเปียกน้ำผัดช็อต โอ้ยไฟช็อตพี่น้อง ไฟช็อตมือมันเปียก ตามมาเด้อลูกเด้อ กินแค่นั้นแหละตามมาลูก ข้ามไปกันจะกลับ จะเข้าคอก ทอง สับเงิน สับทอง พี่ลูก อ่ะอ่ะ ได้ยินอยู่เสียงได้ยินอยู่ ฮะ แม่เอิ้นได้ยินหรือบ่ได้ยินเดี๋ยวนี้นะ สอบเงิน มา ห้วย เฮ็ดหูหนวกหูตึงแท้จูนี่ แม่ตบกกหูได กินอาหารโปรดชู อิ่มไม่ได้เอาป่องแองแป้ง แซ่บบ่ แซ่บบ่บัดนี้ ฮะ เบิ่งอันข้าวมันหัดผู้ดังนี่ นางอันนี้ขาดออกไปเถิดก่อนจ้ะ บุญ บัดข้ามระพูกันแล้วสิเข้าไปเบิ่งพญาเลินอัน เฮ็ดกำแพงบ่อแก้วอยู่บ้านก่อนให้หมู่ก่อน เรียบร้อยแล้วจ้าข้างหน้าด้านหนึ่งเนาะ ปอ ทิศหน้ามันจะสิลงมา โอเคกระสูงโอเคพี่น้อง ถ่วมหัวเนาะ
ประตูใหญ่เลย
เทคานแล้วก็ใส่เล็กมันบ่ใส่ขาวเล็กมันนะ
เดี๋ยวเล่านี้
เฮ็ดเฮ็ดเป็นเหล้าเล็ก
ใช่ห้าวเทิงแล้วก็ใส่ขัด นี่ ตามแผนเดิม ตามแผน
ตามแผนเดิม
ตามแผนที่วางมา
ตอนนั้นพี่น้องเพิ่นเพิ่นสั่งอำมาลาบอกว่า เฮ้ยเปลี่ยนแล้วเด้อเอาทางทางเข่ามองทางแจ มาแล้วก็กลับไปใช้มองเก่าอีกพี่น้อง <laughs> ตอนแรกเพิ่นว่าสิจะเข็ดทางนี้เขาเนาะ นี่แน่ เดือนหนึ่งวันที่สองพอกันพี่น้องหมอลำ หมอลำเพชรพูนไซเด้อจ้า เพชรพูนไซ
คูไทยคูคูไทย
พูนไซ
คูไทยเออ
พูน
คณะแม่
ที่มาในโรงงานน้ำนั่นเด้
มาโรงงานน้ำหรือบ่
แม่นแต่ว่าปีนี้มันใหญ่
ไงก็
ใหญ่กว่าเก่าตอนนั้นเขาเขาบอกว่าจ้างนะแค่สี่หมื่น
นางเอก เฮียนใหม่เนาะตอนนั้น
อันนี้นะหกหมื่น
นางเอกกับลำบัวบัวจากม่วนบ่ได้ บานนี้มันก็ เก่าเลยโหลำบัวเก่าเลย ตลกก็เต็มนาวิธี
ด้านนี้มันสิเฮ็ดอันใส่ตะนางกันบ่
หางเครื่องก็เต็ม
มันใส่ตะตะนางเนาะ
สองรถบัสหางเครื่องก็ได้ วงไงหุ่น
วงใหญ่
เดือนสองวันที่หนึ่ง
เดือนหนึ่งวันที่สอง
ที่สอง โอ้ยเดือนสอง ที่สอง เฮ็ดยากเฮ็ดยามฝนน่ะ ฝนตกค่ำหมู
มันเล็ดเป็ดปาดนะ
โอ้ ไปว่างว่านยากอยู่ไป มันเปื่อยหมด
ทางนี้เพิ่นจะใส่อันตะนางแบบของอำลาเนาะ
ปูนมันเปื่อย
ทางนี้เพิ่นจะเป็นขาวแบบนี้ แบบโอเคพี่น้องบัด มันก็เสร็จเป็นบันได <laughs> เป็นประตูเลื่อนแบบเลื่อนของแบบเอาของอำมาลาแล้วพี่น้อง มันก็บ่เซิงหน้าบ้านปานใดดอกมันเสียงหน่อยนึง ถือว่ากว้าง ข้างหน้าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแล้วทันมื้อบุญบ่ มันมันจะให้เฮ็ดฮอดแจ้พุ ฮอดนี่ก่อน ฮอดนี่ก่อนเนาะฮอดกกคืนก่อน
คันเพิ่นบ่ตกลงกับเอื้อยเพิ่นก่อน
อืม
อืม ของอีใหญ่เด้นี่
อืม
พวกคูณลงไป
เคกกคูณไปนะ
เบิ่งแน่ประตูนะ หาน้องยกบ่ไป
ยกก็บ่ไปแล้วเนาะ
โอ้ยแต่บ่หา
ห้วยเพิ่นเอาแบบมาให้แนวนี้เนาะ
โอ้แม่นแหละ
ก็ซ้ำสินัก ซ้ำสินัก
จักมืออย่างที่แล้ว คือว่าหามือมาแล้วก็ว่า
โอ้ อืม
กระติดกระต่อกระต่อกระติดอยู่
อืมค่อยค่อยแก้แก้อยู่นี่แหล้วผู้เดียวเว้ย
ครับ
ค่าของขนาดมันละคันคันเขาต้องการไว้ก็เอา ขอคิวอ่านเขามาแล้วก็ มันก็โอนให้หรือว่าถ่าให้มันเอาบิลให้มันบาดมือมันลงมาอาทิตย์หน้าก็ได้
เขาบ่ได้พาวนะเขายังเกี่ยวเข่าอยู่เขาบ่ได้วนเขาข้านมาส่งอยู่เนี่ย บอกเขามาส่งกับเทยเมื่ออยู่มา
อันนี้ ของมันยาวกว่าบ่ตัวเฮ็ดของนั่น
เท่ากันของมึง
เออเท่ากัน
ความสูงของมันสูงเลื่อนสิบเซน
สูงกว่าของอำมาลาสิบเซนพี่น้อง
เออมึงน่ะร้อยสี่สิบอันนี้ร้อยห้าสิบคนตั้งนะ พอดีท่วมหัวหมดละ
อันนี้แบบเพิ่นหามาให้เองพี่น้องเพิ่นส่งแบบให้
เพื่อเทศช่องเพื่อสิตักทักกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ย
อืม
อืม
มันก็ตัดเล็กใส่ทีละช่องมันจะจอด
เฮ็ดช่องกลับไปกลับมาแบบนี้
อืม
มันจะเป็นลายนั่นแหละ ถ้าเบิ่งพี่น้องมันจะออกมาแบบใด
อืม
แต่เขาจะจ้างต่อเว้ยเขาจะไล่หนี
<laughs> เพิ่นเลิกครั้งแรกเพิ่นว่า
สร้างบ้านพี่น้อง
เพิ่นว่าครั้งแรกที่มาเฮ็ดอันประตูนี่ปกติเฮ็ดแต่เรือนน่ะพี่น้อง เฮ็ดทางประตู
เฮ็ดไปซั่นละผ่านมากอะ
ก็บ่ได้เรียนจบวิศวะดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
เรียนจบคันไทยพี่น้อง
อืม
บ้านบ้าน โอ้ยหากินซั่นนี่ก็ถือว่าดีแล้วพอได้เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆในบ้านในเรือน
อืม เริ่มมาอีกแล้วนี่
ปังไปใช้ค่ะ
ยัง
เดี๋ยวไปสิหาเฮ็ดตะโกคูนมาเนาะ เฮ็ดฮอดตะโกคูนมานี่ พอดีเบียดกับเฮือนเลย อัน อันนี้บ้านลิงลิงตรงข้ามกับบ้านลิงริงนะจ๊ะ แดดเจ้าแดดแจ้งออกมาอีกแล้วเนาะ ส่วนนางเด้สิมีวาสนาได้เฮ็ดแบบนี้บ่พี่น้องเอ้ย เป็นส่วนโตหั่นนะ <laughs> เฮ้ยบ่อยากตื่นตื่นตื่น หลายคนก็ว่าคอยเก็บออมไปอำลาใครอยากได้ แม่นจ้าตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีรายได้จาก YouTube อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็คือบ้านเฮาจะสิหาหยังเสริมมันดิ เข้าใจพวกนางนี่เด้อ จะสิหาหยังเสริมมันบ้านนอก ก็ทางลาวมันก็บ่ปานใดพี่น้องกัน ทำมาค้าขายก็บ่ปานนั้น นักเรียนในเมืองเลยพี่น้องนักเรียนในเมืองสวัสดีปะลุง มันบ่ได้ไปโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ หยุด
ไปแบบสปอนเซอร์มาในสีเหลืองๆนะ
ไปเรียนอยู่ในเมืองบ่ได้เสมอพี่น้องไปเรียน เฮ้ย
ไม่พ่อเฒ่า
มีบุญ บุญมี บักเท่า บักเท่า เฮ้ย
มาเลย
อย่าเพิ่งนะ อ่ะเฮ็ดได้ลูกเฮ็ดได้
แน่จริงเล่นรอบบ้านดู
อ่าง
ไปเล่นรอบบ้านดู
อ่างทรงผมหล่อดู
เฮ้ย
ป้าลุงจากคุณตาคุณยาย
ขี้ห้ายแท้ๆโอ้ย
ตู้
ความหล่อก็บ่มีโอ้ย
ตู้
หน้ากันใหญ่
ใส่โมง
อย่าลิ้นมันย่างสามสี่เก้าเด้อเออ
เห็นกล้องเลยเห็นกล้องเลยนะ
เกิดน้ำลังเขาย่างปลาเมื่อแล้วรุ่นเดียวกันนะเขาแล่นเมื่อแล้ว
เฮ้ย
อ่ะเต้นใช่
เฮ้ย
ตึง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  เหนื่อยปะ เอา
แล้วก็แก๊กๆกระตื้น
ขตื้นอยากบี้โอ้ย จะไม่ขี้ห้ายแท้ดิ ขี้ห้ายแท้ ขี้ไล่ทะเลแห้งกับขี้ไล่ โอ้ย เฮ้ย นิดๆหน่อยๆก็อยากตื่นอยากเสดิร์ดเด้อพี่น้อง
อ่ะอ่ะเต้นอีกอ่ะ
จึงจึงจึง
ได้ยินเสียงดังบ่ได้ เออ บ่เฒ่าพูดยังค่ะ โอ้ยอ่ะเต้นพี่เต้นใส่กล้องนี่อ่ะตึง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 
ไม่ได้ออกมาหน่อยวันนี้ ไม่ได้แวะมาหน่อยมั้ง
หน่อยค่ะ เขาทั้งสามลาภาษาคาจ้าสวัสดีค่ะ